อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อยอย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย
รอไม่น้อยเห็นไหม
ฉากมาแล้วเรียบร้อยเลยหนทางวิบาก
อ่ะตอนนี้นะคะผู้กล้าของเราทั้งสองท่านมาอยู่ที่แท่นของเครื่องสำอางเทลมี
ไม่รอช้าแข่งขันอย่างไรไปที่ไทยเบียร์มาเลยมาคนก็ต้องเอาล้อเนี่ยไปส่งลูกค้าครับไปส่งอยู่นู่นเลยอ้าวไปยังไงก่อนอันดับแรก
อันนี้ล้อเกวียนมั้ยเนี่ย
ล้อเกวียนครับ
ส่วนมากเขาใช้ตามชนบทใช่ไหมเนี่ย
ชนบทครับ
คนกรุงเทพคนกรุงเทพก็สองคน
ครับผม
ก็จะกลิ้งไป
กลิ้งไปฮะ
อันดับแรกสุดก็คือลงทางลาดเลย
ครับ
อ่ามาจากด้านนี้ครับปั๊บเจอลูกคลื่น
ลูกระนาดนี่
เพราะว่าแล้วโค้งด้วย
โค้งด้วย
โค้งด้วยแล้วก็โค้งเรียบแล้วมาเจอเนินเลยนะ
เนินตัวเล็กนี่
โอ้โหเจ้าตัวเล็กนี่เลยอันนี้ถือว่ายากยังฮะ
อันนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากเท่าไหร่มาเจอ
อันนี้ก็ยังธรรมดา
นะ
ยังธรรมดา
ไม่มีการยึดเอาไว้นะต้องควบคุมให้ดี
ครับผม
หมายเจอ
อันนี้สามเนินนี่เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว
แหมมัน
แล้วประคองเข้าโค้งนี้
แล้วเจออีกทีหนึ่ง
มาเจอลูกระนาดก็ยังไม่เท่าไหร่ก็จะมาหนักแล้วทีนี้แหละ
ไอ้ตัวนี้หนักเลยฮะ
หนักเลย
ลำบากเลยนะฮะเพราะอะไรครับพอฝั่งนี้นะฮะ
คือมันมันช่วงมันใกล้นะแล้วมันสูง
อ๋อไม่มีแรงส่ง
แล้วนี่เรากำลังส่ง
พอแป๊บเจอทางโค้งอีกทีหนึ่ง
โค้งอีกทีหนึ่ง
แล้วลูกนี้นะฮะ
นี่ลูกนี้ยากเลยเชียว
โอ้ลูกนี้ยากสุด
ลูกยากสุดคู่กับตัวนู้นสองตัวนู้น
สองตัวนี้จะยากสุดนะฮะเพราะทางด้านนี้มีผ่านทรายมาด้วยนะเสร็จแล้วเอาขึ้นไป
ขึ้นไปข้างบน
ฮะสองเที่ยวเที่ยวที่สองเป็นไงฮะ
เที่ยวที่สองก็เหมือนเดิมก็กลิ้งมาอย่างนี้
มา
มาถึง
แต่แรง
ก็จะเริ่มล้าแล้ว
เริ่มล้าแล้วนะเที่ยวสองจะสาหัสขึ้นอีกนะครับเอาละเข้าประจำที่เลย
ครับผม
เข้าประจำที่เลยนะฮะคุณเดดีกับคุณน้อยอ่านะครับแล้วทางเรานี่วิบากมากพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
พร้อมนะครับทุกอย่างพร้อม ไปไปแล้วครับลงแล้วนะครับไปแล้วครับโอ้โหดีมากครับตีโค้งนะครับโค้งแล้วครับขึ้นมาแล้วนะครับแม่ยอดเยี่ยมมากนะครับลงหนึ่งสองสามนะครับแม่หลังไล่หน้าหน้าหน้าเริ่มโอ้โหไปขึ้นแล้วครับขึ้นไต่บนลงแล้วนะครับขึ้นลงลงแม่คล่องแคล่วว่องไวลงได้ดีมากเลยครับ ไปแล้วครับขึ้นไม่ได้แม่แรงส่งไม่มีลงซ้ายแนวสุดท้ายแนวสุดท้ายลงแล้วนะครับไต่สูงไต่สูง ขึ้นแล้วไปแล้วตัวที่สองครับตัวที่สองนะครับไปแล้วนะครับสุดท้ายแล้ว แม่เอานะครับลงแล้วนะครับ แม่ควบคุมได้ดีมากดีมากตั้งศูนย์ได้ดีมากตีโค้ง เอานะครับลงมาหนึ่งสองสาม แม่คล่องแคล่วว่องไวเลยมืออาชีพครับมืออาชีพ ลงลูกระนาดแล้วไปสุดท้ายเดินโค้งสุดท้าย ลงขึ้นเอาละครับผ่านด่านซ้ายด่านซ้ายแม่เจ้าตัวหลังนี่ไล่ติดๆเลยครับ ตีโค้งสุดท้ายแล้วครับเดินสุดท้ายแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ปั๊บ เร็ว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  โอ้ หนึ่งนาทีห้าวินาที ต้องถามสองท่านนี้โอ้มีหอบเหมือนกันนะฮะ ปกติเวลาเราส่งนี่ไม่เร็วขนาดนี้
ไม่เร็วขนาดนี้
ไปเรื่อยๆทำสวนประดับบ้านประดับสวนใจเย็นๆ
เรื่อยๆ
ทำไมไม่เอาเกมในเมืองมาเล่นกันนะ
เอาละจะแข่งขันอย่างไรเขามีสามคนแล้วได้สองครั้งด้วย ก็กี่ล้อดี
สี่ล้อ
สี่ล้อเหมือนกัน
สองคน
สองคนมีอยู่สามคนดีไซน์เอาเองสองคนครั้งละสองคนเราทำไว้หนึ่งนาทีห้าวินาที
ครับ
ครั้งนี้ให้เท่าไหร่ดี
หนึ่งนาทีสามสิบ
นาทีครึ่งเอาละครับตกลงนาทีครึ่งนะครับได้สองเที่ยวนะเที่ยวละสองคนกำหนดเอาเอง
ครับ
ได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้ เอาละ น้องดาวโอ้โหนี่เท้าคางเลย
ได้ค่ะ
ได้นะด้วยความไม่ไม่ไม่เต็มใจเท่าไหร่
ไม่เต็มใจ
โอเคครับ
อ่ะได้ได้ได้
โอ้โหด้วยความไม่เต็มใจได้อีกหนึ่งคนแล้ว คุณอ้อยหัวเราะอยู่ตลอดเลยใจ
ได้
ได้สามคนเลยได้หมดเลย
ปลอดจนได้
ครั้งแรกนะครับมีอยู่สามคนใครก่อนครับ
เท่งขนมก่อนแล้วกัน
อ้าว
พ่ออย่าอย่าให้พี่ต้องลำบากเพราะว่าพ่อพี่ทำเจวเวลรี่
งั้น คุณเท่งกับคุณโหน่งจะเริ่มต้น คุณหม่ำเป็นโค้ชอ้าวเข้าที่ทุกอย่างพร้อมหนึ่งนาทีสามสิบนะครับแต่สองท่านนี้ได้คุณหม่ำก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
พอเท่งสตาร์ทออกไปได้สักประมาณสี่ห้าหลาแล้วค่อยไป รู้จักคำว่าหลาไหม ถึงว่าถึงมาบ้าบอๆแบบนี้
อันนี้หน้าตาโง่แต่อันนี้หน้าตาเขา
พร้อม ไปเอาละครับล้อที่หนึ่งไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มาล้อแล้วครับล้อที่สองนะครับแม่ไปได้ดีมากครับ โอ้โหไปได้ดีครับไปไปสองครับ ไปครับไปเร็วโอ้โหตอนนี้ไปเร็วมากนะครับ โอ้โหนี่ไปได้ดีนะครับ ไม่เอา ลงแล้วลงแล้ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว เอาไปแล้วครับไปแล้ว มา ทางนี้ทางนี้ ไป เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา ไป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  ไปแล้วไปแล้ว มาไปแล้วเร็วเร็ว เร็ว ไปกันดิ เร็ว เร็ว จะรอดไหมเนี่ย เร็ว เร็ว เร็ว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  เร็วนาทียี่สิบแล้วมา เตะ ลูกค้าเขาไม่เอาแล้วครับรอเขาไม่เอาแล้วลูกค้าเขากลับบ้านไปแล้วเขาให้กลิ้งเรื่อยๆทำไมเขาต้องหล่นเขาต้อง
เพราะว่าเขาไม่มีเขาเรียกอะไรอะ basic ในการกลิ้ง
หม่ำกระเท่ง
basic ผมไม่ดีเลยเฮีย
อ่านี่นี่ฝ่ายฝ่ายโค้ช
ไม่ดีเลยใช่ไหมไม่ได้เรื่องผมจะรอดู
นึกว่าจะเชียร์
พี่น้องไปก่อนเดี๋ยวพี่ประคองหลัง ไม่ต้องห่วงน้องพี่จะปึ๊ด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 ไปเลย
พอพอไอการคุยเนี่ยพอพอเถอะ
ล้อเกวียน
เอามันชนะก่อนแล้วเราจะคุยให้ยาวก็ได้
หนึ่งนาทีครึ่งนะครับพร้อม ไปไปแล้วครับ เอาแล้วครับลงแล้วครับ โอ้โหไปได้คล่องแล้วไปได้คล่องหน้าดูแล้วครับลงแล้วครับเลี้ยวแล้วครับเลี้ยวแล้วแม่ตีโค้งแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหคล่องมาแล้วครับ แม่ไปเวลาดีครับเวลาดีแล้วครับแม่ control ได้ดีมาก โอ้โหตีโค้งแล้วครับ แม่เวลาดีแล้วกันยี่สิบวินาทีไปแล้วครับ แม่ล้อที่สามแล้ว โอ้โหยี่สิบเจ็ดวินาทีเองแม่เอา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  เอาขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับไปแล้วครับล้อที่สามแล้ว สามสิบวินาทีเองยังไม่ถึงหนึ่งนาที เอาแล้วครับ ปั๊บเร็ว ปั๊บ up up เอาไม่ได้ครับสี่สิบเจ็ดวินาที แล้วสี่สิบเก้า ห้าสิบแล้วโอ้โหเวลาดีแล้วกัน หนึ่งนาที หนึ่งนาที โอ้โหเวลาดีแล้วกัน โอ้ โอ้โหเวลาดีมากผมไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนที่ตักจากจิวเวลรี่มาเรื่องล้อได้ดีมากสูตรแรกนี่เป็นยังไงเพราะอะไรตรงไหนครับ พูดหน่อยครับ
เหนื่อย
อยากอยู่เงียบๆคนเดียว ลองทำดู
แม่ออกเสียงต่ำเลย
ลูกน้อง
ทำไมไม่พูดเต็มปากเต็มคำมาเลย
อยาก อยากจะไปยืนเชียร์เหมือนพี่อ่ะ
โอ้
เอาเอาเอา
ตอนแข่ง
พี่เหนื่อยมากเลยเนี่ย
ไปดูดิทุกพุทธเลยได้ยินแต่เสียงโอ้โหโอ้โห
แม่หนึ่งนาทีสิบสองนะครับทำได้นะครับ ถือว่าเป็นไงฮะฝีมือใช้ได้ไหม
ใช้ได้เลยครับเก่งมากเลยครับ
ใช้ได้นะ
ใช้ได้นะโอ้
นะคะ
ครับผม
โหอย่างนี้ไปอะไรไปที่ร้านได้เลย
อ่ะ ไปที่ร้านได้ใคร
ได้เลยครับ
เอ
สนใจเรื่องของไม้
อ
เอาน้ำก่อน
เก่านะคะก็ไปที่ร้าน
ร้านก๊อฟแอน
ไอ้
กอล์ฟแอนจอยไม้เก่านะคะอยู่
จอยครับ ครับผม
กูไม่ว่าง
ที่จตุจักรใกล้พิพิธภัณฑ์เด็ก
จตุจักรครับ ครับผม
นะคะไปเจอกัน